ทำรูป19ต่อ part เราจะใช้ ฟอนต์แล้วกัน เพราะงานมันดูตั้งอยู่ ตอนแรกวงกลม100หน่วย ไม่ ลืมเปลี่ยนหน่วย แต่มันแก้ได้ไหมเนี่ย ปรับให้มันเป็น หน่วยหลักได้ไหม ค่อยไว้ทำแล้วก็ได้ อย่างน้อยก็รู้ตัวทัน จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ อ่ะ โอเค 100หาร2ด้วย อันนี้เส้นอะไรวะเนี่ย สเก็ตเก่า ลบทิ้งก่อน ไม่ได้ใช้ละ อ่ะ ตัวนี้เราขึ้นรูปก่อน หนา 11 11 กลับหลังไปก็ได้ จริงๆอ่ะ เรากดขึ้นรูปทีเดียวได้เลยนะ ทั้งรูปเลยนี่หว่า มันเท่ากันหมดนะ ก็ไปสเก็ตก็ได้ สเก็ตทีเดียวให้หมดเลย แบบเซียนๆแบบเซียนๆ สเก็ตแบบเซียนๆเลย ตรงสล็อตเนี่ย เราจะดูจากรูปเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ตรงสล็อต เนี่ยข้างบนก็บอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางข้างบนด้วย โอเค งั้นเราให้ตัวของสล็อตเนี่ย เดี๋ยวเอา สล็อตนี้ straight slot สล็อตตรง สล็อตเนี่ยมีความยาว 50 หน่วย เรากำหนดขนาดทีหลังได้ อันนี้ 50 หน่วย ลดขนาดวงกลมกูอีก นั่นไง ไม่ทันขาดคำ ทำไมมันน้อยจังล่ะ น้อยจังเลย 50 หน่วย แปลว่าศูนย์กลางมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะเนี่ย ไม่ได้บอกมาด้วย เดี๋ยวก่อน อ่านแบบก่อนนะ ดูจากรูปเหมือนศูนย์กลางจะตรงกับวงกลม เหมือนรูอะรูข้างๆ เราจะใช้ 2 B2 BC คืออะไรวะ เอาแกะ มีแต่แบบอะไรเนี่ย แบบแปลกๆ เอาใหม่ B2BC อ๋อ 82 ฟอนต์ก็สวยเหลือเกิน อ่านไม่ออก เอา หาย 82 มันคืออะไร 82 อ๋อ diameter เหรอ โอเค ถูก แล้วก็เจาะรู 3 ตัว ใช้เส้นนี้เป็น refer แล้วกัน อ่ะ 1 รู รูอะไร อันนี้เท่าไหร่ ไหนดูสิ 10 หน่วย หาร 2 ด้วย เป็น diameter เพราะมันเป็นสว่าน แล้วก็ เอ้า ขยับได้เฉย ต่อมาใช้ตัวนี้ circular คลิกไปเลย ตัวนี้เราลบทิ้ง นี่ ได้อย่างนี้ละ ต่อมาเดี๋ยวสล็อตเนี่ย คิดว่ามันแปลกๆ diameter 101 มันก็ชนขอบพอดี ก็ไม่น่าได้อย่างนี้ เอ้ย มัน 25 นี่หว่า 25 หาร 2 อ่ะ เอาอันนี้เป็น contact line for contact แล้วก็ตัดออกตัวนี้ ข้างบนเนี่ย เขาบอกว่า มี R บอกไหม นี่ไง มี R บอก R 33 ก็คือตัวเนี้ย 10 บวกกับ 22 เฮ้ย มันได้ 32 ตกคณิต 32 โอเค ได้ขนาดแล้ว ตรงนี้ ตัดทิ้งก่อนก็ได้ข้างหลัง เกะกะ โอเค ตัดทิ้งก่อน เสร็จปุ๊บ มันมีเส้นหนึ่งที่บอกวงกลมด้วย คือเส้นนี้ ก็บอกว่า 22 เป็น R ด้วย 22 ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อ่ะ แล้วกดลบทิ้งไป ปุ๊บ เราใช้ mid point ตรงนี้ บอกขนาดมัน ขนาดก็คือ 10 หาร 2 ก็คือ 5 แล้วเราไม่อยากเขียนเยอะ ใช้ตัวนี้ เปลี่ยน point ให้เป็น เปลี่ยน point ให้เป็น point นี้ เดี๋ยว ไม่ใช่ พารามิเตอร์ต้องอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย เลือกพารามิเตอร์ไม่ได้ อ้าว โอ้โห ดีจัดโปรแกรม หัวเสียใช้ไม่ได้สักอัน โอเค ไม่ใช้ก็ได้ เขียนที่ร้านก็ได้ แบบนี้ เดี๋ยว ลบทิ้งไปแล้ว มิดพอยต์วงกลมไม่มีอีก โดนแกล้งปะเนี่ย อ๋อ 60 องศา โอเค 60 องศานับจาก เส้นบนนี้ เอา ขยันค้างด้วย คอมเป็นไรวะ โอเค 60 องศา 10โอเค จะได้วงกลม2จุด ตรงนี้1อัน ก็คือ5 อันนี้ก็ 5 เหมือนกัน นั่นไง โดนเล่น ตัดทิ้งด้วย จะได้เป็น point จะได้กดถูก ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย โดนตลอด โดนตลอด ใช้ Mirror Entity ตัวนี้ กลับถึงตรงนี้ ทำช้าทำเร็วไม่สำคัญนะ สำคัญที่ว่าแบบถูกหรือเปล่า ถ้าทำไม่ถูกเร็วไปก็เท่านั้น เพราะงานจริงๆมันไม่ได้มีใครมา กดดันว่าเราต้องเสร็จเร็ว มีแต่ว่ากดดันเราต้องถูก เสร็จเร็วแล้วก็ถูกอะ เราโดน2อย่างแหละ จริงๆแล้ว <laughs> ค่อยๆทำ โอเค มันหนาไม่เท่ากันด้วยนะ 11 เราเอา 11 ก่อน แล้วจะมีตรงหนึ่ง หนา 16 ก็คือหัวเนี้ยหนา 16 แต่ยังไม่ต้องเขียนหรอก ยังไม่ต้องทำ เราทำตัวนี้ก่อน เขาบอกมาว่า R 22แล้วก็ offset 10อ่ะ อันนี้คือถูก offset 10 R 22 offset 10 ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีเส้นบอกอยู่ว่า 12 ตรงนี้คือ 12 mid point นี้ก็ตัดมา แบบนี้ แล้วดูจากความยาวแล้ว เขาน่าจะบอกให้เส้นตรงนี้ mid point ตรงนี้ เราทำ mid point ตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวปลายของมันจะต้องสุดตรงนั้นไง นี่มันจะสุดงี้ อันนี้ก็จะสุดตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็ด้วย วิ่งไปเท่ากัน อ่ะ เรียบร้อย ตัดทิ้ง ตัดสเก็ต อะไรที่อยู่ในสเก็ตตัดออกให้หมด ให้มันเหลือ clean โล่งๆ อ่ะมันจะได้ประมาณนี้ เราก็ extrude ขึ้นมา ความสูงเขาคือ 40 40 โอเค ได้งี้ปุ๊บ ยังไม่ใช่ใช่ไหม ต้องมีแบบลบคมด้วย fillet ทำงี้ เราไม่ต้องกดไปลบคมก็ได้ งานนี้เราเขียนด้วย extrude cut ดีกว่า เพราะว่าเนี่ย องศามันไม่ได้ 45 เป๊ะไง ถ้าเราไม่ใช้ extrude cut ถ้าเราไปใช้ extrude cut อะจะเหนื่อย งานพังด้วย เดี๋ยว ขอเช็คสเก็ตหน่อยนะ อ๋อ โอเค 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 มันต้องเขียนทีหลังถูกแล้ว มันนี่ไปดูสเก็ตตรงนี้ ไอตรงบ่าที่มันยื่นออกมา 12 อ่ะ เพราะว่าเราต้องเขียนทีหลัง เขียนกัน อันเนี้ยมันควรจะยื่นออกมาอีก 12 12 เดี๋ยวคลิกก่อน 12 ลากลงไป Extrude cut อันนี้เราเอาทะลุทุกอย่างเลย ตัว อ่ะ เรียบร้อย ได้มาละ แล้วทีนี้ ตรงเนี้ย มันสูงกว่าชาวบ้านเขา แล้วเราไม่อยากเขียนใหม่ ใช้ convert entity ทั้งอันได้เลย อ่ะ พวกนี้ด้วย ชิป กดชิปแล้วกดเลือกนะ convert มา เอา <laughs> เอาแค่ตรงนี้พอ เอาแค่เส้น เอาแค่เส้น มันผิวขึ้นมาไม่ได้ โอเค เราก็ extrude ขึ้นมา ตอนแรกอ่ะ มันเป็น 11 ใช่ไหม มันก็ต้องควร มันก็แค่เพิ่มมา 5 มิล แค่นี้ นี่ แค่นี้ อ้าว <laughs> พลาดอีกแล้ว แก้สเก็ตก่อน พลาดอีกแล้วว่ะ เพิ่มขึ้นมา อันนี้เราต้องตัด นี่สังเกตดู นี่ เราเรียงลำดับงานไม่ถูก มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย 5บางแบบเราต้องเขียนดูก่อน เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีปัญหาอะไรไหม อย่างอันนี้ เรียบร้อย ดูซิขนาดครบไหม โอเค ครบละ เสร็จละ1รูป